สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่บ้านพร้าวนะคะ โครงการบ้านสวนพรหมณี2ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเขตบ้านพร้าวบ้านนานครนายกนะคะ นี่คือบรรยากาศแปลงที่ดินของเราค่ะ ที่เรานำขายนะคะ เสนอขายตอนนี้ว่าง3แปลงค่ะ เราแบ่งขายแปลงละ1ไร่นะคะ ไร่ละ 1,680,000 บาทค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ริมคลองรังสิตนครนายกค่ะ และก็นั่นคือถนนรังสิตนครนายกค่ะ อยู่ที่กม.65 นะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นถนนด้านหน้าแปลงอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นถนนลูกรังค่ะ ที่นี่ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่คือแปลงหนึ่งค่ะ แปลงหนึ่งจะมีขนาดพื้นที่2ไร่นะคะ แล้วก็แปลง2ที่มีไฟฟ้านะคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นพื้นที่2ไร่นะคะ ทุกแปลงนะคะ แบ่งได้ค่ะ แปลงละ1ไร่ แปลงละ1ไร่นะคะ แปลงนี้จะเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ แปลงหนึ่งนี้ก็สามารถจะหันหน้าไปทางทิศใต้ หรือจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกได้นะคะบรรยากาศหน้าแปลงนะคะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะคะ ถนนก็เป็นถนนโรยหินคลุกแล้วค่ะ มีบ้านสวนเกษตรแล้วนะคะ2หลังค่ะ ซึ่งได้มาทำการอยู่อาศัยนะคะ วันเสาร์อาทิตย์มาพักผ่อนค่ะ แล้ววันจันทร์ก็กลับไปทำงานตามเดิมนะคะ ที่นี่บรรยากาศวิวเขาใหญ่ค่ะ บ้านสวนพรหมณี2ค่ะ เป็นเขตบ้านพร้าวนะคะอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เพียงเราข้ามคลองมาก็เป็นเขตของอำเภอบ้านนาค่ะ แต่เป็นโครงการของเราในโครงการของพรหมณี2ค่ะ บ้านสวนพรหมณี2สนใจที่ดินนะคะ นัดติ๋มได้นะคะ ที่นี่ขายไร่ละ2ล้านบาทนะคะ และอีกแปลงที่3ก็จะเป็นไร่ละ 1,680,000 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายเป็นคนออกให้นะคะ สนใจเข้ามาต่อรองมาดูแปลงที่ดินได้ค่ะ สวัสดีค่ะ